สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ยายเปี๊ยกก็อยากจะมาพูดถึงความสามารถของน้องธิดาลาวนะคะ ยิ่งเรามองดูน้องในแต่ละวันนี้น้องก็ยิ่งทำอะไรให้เราเห็นถึงสิ่งที่น้องสามารถทำได้นะคะ โอ้โห น่ารักมากเลย วันนี้ยายเปี๊ยกจะมาพูดถึง ไปแอบดูน้องบีบข้าวปุ้น พี่น้อง พี่น้องฮู้จักบีบข้าวปุ้นอยู่เนาะ <laughs> ถ้าคนไม่รู้ภาษาอีสานหรือภาษาของน้อง ข้าวปุ้นคือภาษาบ้านเฮาอีสาน แล้วพี่น้อง สปป.ลาวก็ใช้เหมือนกันนะ บีบข้าวปุ้น เมื่อก่อนนี้ต้องเล่าถึงว่าคนที่มีความสามารถในการบีบข้าวปุ้นได้เนี่ย <coughs> ต้องเป็นคนที่ <laughs> เก่งมากนะในสมัยนี้ คือสมัยก่อนนะคะ สมัยตั้งแต่ป้าเปี๊ยกเป็นเด็กนะคะ ก็เห็นแต่ผู้ใหญ่เขาทำ โอ้ หลายปีผ่านมา ใช่ไหม นานนมมาก 50 40 ปี 40 กว่าปีที่ผ่านมา ก็ยังเห็นเขาบีบข้าวปุ้นอยู่เนาะ ก็คือเขาทำเส้นขนมจีนนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรทันสมัยเหมือนทุกวันนี้ แต่เขาจะใช้เหมือนเป็นกระป๋องสองกระป๋องใช่ไหม ที่มันสามารถที่จะเอาเสียบเข้าไปด้วยกันได้เนาะ แล้วก็เจาะรู เจาะรูตรงที่ก้นกระป๋องใช่ไหมคะ แล้วทีนี้อีกอันนึงก็ไม่เจาะรูนะคะ เอากระป๋องที่เจาะรูนี้ไว้ข้างล่าง แล้วก็ตักแป้งขนมจีนที่จะทำขนมจีนนะเนาะ ที่เขาเรียกว่านวด นวด นวดได้ที่แล้ว เขาก็จะตักแป้งใส่กระป๋องอันที่อยู่ข้างล่างที่เจาะรูที่ก้นนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เอากระป๋องอีกอันนึงที่ไม่เจาะรูใส่เข้าไปนะคะ สวมเข้าไป แล้วก็จะกด กดแบบนี้นะ กด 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 แล้วก็บีบลง มันก็จะมีรูนั้น อยากจะได้เส้นขนมจีนขนาดไหนเล็กหรือเส้นใหญ่ ก็เจาะรูตามขนาดเลยนะคะ แต่เขาก็ส่วนมากก็ต้องเจาะรูให้มันเส้นไม่ใหญ่มากเกินไปอะเนาะ นั่นแหละเป็นเส้นขนมจีนที่สวยงาม บีบลงใส่น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนที่เราเอาหม้อต้มเอาไว้เหมือนหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ เหมือนหม้อก๋วยเตี๋ยวเลย แล้วก็เอาบีบแป้งนี้ลงไปนะคะ มันก็จะสุกใช่ไหมคะ แป้งมันก็จะสุก พอโดนน้ำร้อนมันก็จะสุกเนาะ แล้วเขาก็ไปเอากระชอนช้อนขึ้นมา แล้วก็จะเอาไป ใส่น้ำเย็นนะคะเราเตรียมชามไว้สำหรับใส่น้ำเย็นนะคะไว้แล้วก็เอาขนมจีนที่ช้อนขึ้นมาจากหม้อที่สุกแล้วนะคะที่เดือดที่เราบีบลงไปเนี่ยนะคะ ก็จะเอาไป พักไว้ในน้ำเย็นนะคะ พอมันเซ็ตตัว ไม่ใช่เซ็ตตัวแต่พอมันเย็นพอที่จะเอามือล้วงลงไป จับเราจับขนมจีนขึ้นมาจาก ชามที่แช่น้ำเย็นเอาไว้เนาะแล้วทีนี้เขาก็จะเอามาทำม้วนม้วนม้วน เอาไปวางนะคะแล้วแต่เราจะอยากม้วนแบบกลมๆม้วนแบบแบนๆม้วนแบบอะไร ประมาณว่าสามารถที่จับออกไปได้เขาเรียกว่าเป็นจับเป็นจับเนาะออกไปใส่จานใส่ชามแล้วก็เอาน้ำขนมจีนราดทานอร่อยกันนะคะ อันนี้ก็คือสมัยก่อน ที่ป้าเปียกเห็น พอไปเห็น ที่บ้านศรีวิไลนะคะที่เพื่อนพากันทำบุญกฐินใช่ไหมคะแล้วก็มีการบีบข้าวปุ้นนะคะก็คือทำเส้นขนมจีนนั้น ป้าเปียกเห็นน้องธิดาลาวไปบีบกับเขาด้วยเพราะว่าตอนเป็นเด็กนะป้าเปียกไม่เคยที่จะทำได้เลยนอกจากไปดูผู้ใหญ่ทำแล้วก็ไปเอาแป้งมาจี่เอาแป้งข้าวปุ้นนั่นมาทำเหมือนข้าวจี่เนาะก็เอาไปจี่ไฟ แล้วก็เอา อะไรนะที่บางทีมันก็เป็นหัวชอบหัวที่มันเป็นใหญ่ๆเนาะก็เอาลงไปต้มในน้ำก็เอามากินอร่อยนะคะเป็นเด็กนี่ก็คือสนุกกับการกินแต่แปลกมากเด็กคนนี้นี่ <laughs> น้องธิดาลาว โอ้โหทำยายทึ่งอีกแล้วนะหนูสามารถบีบขนมจีนให้มันออกมาเป็นเส้นได้เนี่ย มันคือว่ามันไม่ง่ายนะพี่น้องเพราะว่าแป้งขนมจีนน่ะมันเหนียวนะคะมันเหนียวแล้วก็ต้องใช้แรงกดมากต้องใช้แรงกด กระป๋องที่อยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็กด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 จนเส้นขนมจีนมันยาวนะไม่ใช่ว่ากดแล้วมันขาดขาดวิ่นวิ่นอ่ะมันก็ไม่เป็นเส้นนะแต่ต้องใช้แรง อึดใจหนึ่งทีเดียวแหละนะคะในการที่จะกดลงไปมันจึงเป็นเส้นขนมจีนที่ยาวออกมาได้แล้วก็จะได้เส้นขนมจีนที่สวยงาม แต่เด็กคนนี้ทำได้นะคะ น้องธิดาลาวนี่ทำได้นะสำเร็จนะคะป้าเปียกก็ดู ทำไมเขา มีอะไรที่ธิดาลาวทำไม่ได้บ้างเนี่ย <laughs> ใช่ไหม โอ้โหความสามารถนี่สุดยอดยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ก็คืออันนี้ เราต้องชื่นชม จริงว่าเด็กคนนึงเนี่ย สามารถที่จะ <laughs> บีบเส้นขนมจีนก็ได้พี่น้อง <laughs> ที่ป้าเปียกมองไม่เห็นเวลาโทษทีนะคะ เดี๋ยวจะพูดนานเกินไป คือว่าแล้วที่อีกอันนึงนะที่มองเห็นก็คือว่านอกจากมีความสามารถหลากหลายทำเส้นขนมจีนที่ยากๆที่บีบเส้นขนมจีนยากๆนี้ยังทำได้แล้วน้องก็ยังดูแลตัวเองได้ดีอย่างมากๆด้วยนะคะเพราะว่า เห็นน่าจะเป็นคุณแม่ไหมที่มาถ่ายคลิปน้องที่มาเอาขนมมาให้หรือว่าเป็นพี่ ไอซ์หรือพี่ปรารถนาไม่แน่ใจนะสามสาวเขาจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะ แล้ว เห็นเอาขนมมาให้น้องบอกว่าน้องไม่กินเหตุผลที่น้องไม่กินเพราะว่ามันหวาน แล้วจะทำให้เสียงน้อง ไม่ดีนะคะเสียงน้องอาจจะแหบแห้งแล้วก็ร้องเพลงไม่ออกอะไรแบบเนี้ย ดูน้องก็ยังมีความสามารถไม่ใช่ว่าเฉพาะน้องจะร้องเพลง แล้วก็ซ้อมร้องเพลงแล้วก็ ฝึกลูกเอื้อนลูกคอลูกขยี้แล้วก็อะไรเท่านั้นนะแต่น้องยังมีการดูแลเส้นเสียงดูแลสุขภาพ เพื่อที่เสียงของน้องจะได้ใสจะได้มีพลังอยู่ได้นานๆก็คือไม่ทานของหวานเท่าที่น้องพูดออกมา คุณแม่ก็น่ารักน้องบอกว่าทานได้อันนี้มันไม่หวานมาก คือป้าเปียกำลังจะบอกว่า ศิลปินตัวน้อย เพิ่งจะ อายุเท่านี้เองก็ยังรู้ด้วยเขารู้เส้นทางในการเป็นศิลปินดาวรุ่งเราจึงได้เชียร์เขาเพราะว่า เห็นแววใช่ไหมคะ เห็นแววเห็นความสามารถในการที่จะอยู่บนเส้นทางของการเป็นธิดาดาวนะอยู่ในแวดวง บันเทิงหมอลำนะคะต้องใช้เสียงใช่ไหมคะน้องรู้จักที่จะ save ตัวเองรู้จักที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองก็คือเกรงว่าเสียงเนี่ยร้องเพลงมันจะไม่เพราะแล้วก็มันจะเจ็บคอมันจะเสียงมันจะร้องเพลงไม่ออกไม่ได้น้องสรุปคือรู้วิธีที่จะดูแลเสียงในการเป็นศิลปินนักร้องในการใช้เสียงไม่ว่าอาชีพอะไรเราจะต้องดูแล เกี่ยวกับเรื่องเสียงใช่ไหมคะ ถ้า มันอาจจะมีหลายอย่างด้วยนะแต่ยกตัวอย่างที่น้องพูดมาก็คืออย่างน้อยของหวานใช่ไหมถ้าของหวานมันจะทำให้เสียงเราไม่ดีแล้วร้องเพลงอาจจะร้องไม่ออกน้องก็ไม่ทำเห็นไหมคะ โหเด็กคนนี้รู้ทุกอย่างเลยรู้ไม่อาจจะไม่รู้ทุกอย่างแต่ว่าน้องรู้หลายหลายอย่างในการที่จะบนเส้นทางของน้องที่จะเดินไปทั้งดูแลสุขภาพร่างกายทั้งดูแลเส้นเสียงดูแล ไม่ทานของหวานเดี๋ยวเสียงไม่ดีอะไรแบบเนี้ย น่ารักใช่ไหมล่ะนะคะ ยายเปียกก็เลยจึงต้องมานั่ง พูดถึงนะคะว่าน้อง มีความสามารถมากมายหลายอย่างมีอะไรไหมที่ธิดาลาวทำไม่ได้นี่ก็คือป้าเปียกก็มาชื่นชมน้องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเอาไว้ให้ได้ชื่นใจได้หายคิดถึงได้ดู เราแอบดูน้องเราเห็นอะไรที่น่าสนใจเราก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาพูดถึงน้องนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะไปแอบดูน้องทำอะไรยังไงน่าสนใจ ยายเปียกจะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ